สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะมาอู้เรื่อง <laughs> เมียฝรั่งบางคนกินหรูอยู่สบายไปเมืองไทยใส่ทองเป็นปุกเป็นขวะไอ้เนาะ <laughs> เป็นขวะ <laughs> จะไปคิดน่ะว่าบางคนรวยนะบางคนก็รวยแต่บางคนก็ไม่ใช่รวยเสมอไปเนอะ เขาไปเมืองไทยเขาใส่ทองเป็นปุกเป็นขวะก็จริง ผมสิจะเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าไปเมืองไทยอ่ะ เมียฝรั่งทำงานเจ็ดแปดหมื่นก็จริงนะ กากินกาอยู่ มันแปงอะไรอย่างก็แปงเห็นปะ เวลากินอย่างนี้โอ้อย่างสมศรีบอกอะ ผัวบางคนกะ เพื่อมันซื้ออาหารไทยให้เนาะอย่างสมศรีบอกมันแป้งของมันแป้ง เมียฝรั่ง แต่ละคนทำงานนะ แต่ละเดือนส่งเมืองไทย บางคนพ่อแม่อยู่เมืองไทยจ่ายเงินหนักเนาะ อืม แล้วอยู่นี่ก็ต้องกินต้องจ่ายกับน้ำกับไฟกับแป้งกะกินกับจ่ายกับแป้งอย่างสมศรีลงคลิปแล้วไปซื้อของที่เสียเป็นหมื่นๆ มันเจ้ว่าเฉพาะประเทศนี่นะประเทศอื่นก็เหมือนกัน เมียฝรั่งบางคนไปเมืองไทย กู้เงินไปก็มี บางคนโอ้ยกูจะไปเมืองไทยอะทองมีใส่ อายเจ้าบ้าน เคยใส่ไปแล้วเนี่ย จิก็ บางคนน่ะโอ้ย แม่พอไปปอแม่ญาติพี่น้องมาแล้วโอ้ยมันรวยจะอันอีอืมทีไหนได้มันหู้เลยว่าลูกอยู่เพศลูกจะตาย <laughs> รวยรวยมาก ตามหันว่าไปเลยบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นบางคนอย่างสมศรีบอก อ่า จะกลับไปเก็บเงินกว่าจะกลับบ้านได้เตี่ย เงินห้าหมื่นกับบอกกลับบ้านเนาะการรถอะไรเนี่ยการรถ <laughs> การ การหยังการเครื่องบิน ไปคนเดียวกับได้ก็ต้องไปกับผัวจะก็ อันนี้เป็นบางคนนะไม่ใช่ว่าทุกคน ถ้าบางคนมีลูกก็ต้องไปกับลูกแหมกว่าจะเก็บเงินได้บางคนได้สองบ้านสองปีได้กลับบ้านเตี่ยบางคนก็ ปีได้กลับเตี่ยอืม จิก็ ถ้าคนลูกหนักจำหายอ่ะมันจะได้กลับกูทุกปีนะถ้าคนทำงานอีนะถ้า เจ๊ว่านะถ้าผัวมันรวยแต่ถ้าทำงานทำผู้จะเก็บแต่แต่นี่เติมได้กลับบ้านนะจะบอกเฮ้บางคนไปสองสามปีมันก็จะได้กลับบ้านหันว่ามันจริงง่ายๆนะสมศรีจะบอก อยู่เมียฝรั่งเมียฝรั่งเนี่ยมันจริงง่ายๆนะ การกินกันอยู่มันมันถึงว่า แต่ละประเทศมันก็เหมือนกันเนาะอืมอย่างสมศรีบอกอะ ถึงจำได้เสียการโรงเรียนจำได้ขาเสียการเหล่าเรียนแต่การกินการอยู่มันแพง สวัสดิการมันดี แต่อย่างสมศรีบอกอะอย่างคนเคยใส่ทงใส่ทองหายไปแล้วไปบ้านแต่มีทองนะโอ้ย บางคนบอกว่าอีนี่รวยแต่รวยว่า หารู้ไหม <laughs> กลับมากินมาม่าไปเมืองไทย <laughs> ไปเมืองไทยเตี่ยกลับมาประเทศนอกเตี่ยกินมาม่า เพราะหยัง ก็เพราะเอาเงินไปจ่ายที่เมืองไทยหมดแล้วจริงก่อ อืม บางคนใส่ทองเต็มตัวกินหรู ที่ไหนหารู้ไหมกลับมาจ่ายจ่ายหนี้บัตรเครดิต จ่ายหนี้เงินกู้ ประเทศนี่ปกติประเทศนอกปกมีกู้เหมือนกันนะ กู้ กู้อะไรอย่างนะกู้บริษัทเงินกู้ปกมี กู้ เปิ่นต้องหันเนี่ยหันตัวไม่ใช่อย่างเมืองไทยเมืองไทยต้องไปกู้ต้องไปยื่นเอกสารอย่างอันนี้ประเทศนอกมันต้องประเทศนอกเป็นกู้ทางโทรศัพท์เลยเจ้า เขียนทางโทรศัพท์ได้เลยจะบอกให้อยู่เมืองไทยก็กู้ได้ถ้าขอแค่มีโทรศัพท์มีเบอร์โทรศัพท์มีธนาคารอยู่ประเทศนอกนี่มีตีทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งคุณสามารถกู้ได้เลยจะกู้แต่ใดก็ได้ กัดบัตรเครดิตติดธนาคารเหมือนกันก็กู้ได้เลยเจ้า ต้องมาต้องมาหันตั๋วที่อย่างเมืองไทยเมืองไทยเหรอเอาเอกสารนั่นบ่เอาเอกสารนั่นเอาเอกสารนั่นบ่เอาเอกสารนั่นประเทศนอกผลต้องขอแค่มีบัตรประชาชน มี บัตรเครดิตใช่ก่อน แล้วก็มีเนี่ยมีตีทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งคุณก็กู้ได้แล้วถามอีสมศรีนี่พ่ออีสมศรีผ่านแล้วพ่อหยัง ช่วงที่สมศรีติดเล่นเนี่ยสมศรีบอกนั่นแหละ สมศรีกู้มาแล้วหมดอ่ะคุณสามีเป็นไรใจคือหมด <laughs> อันนี้ตีอู้ได้เพราะว่าสมศรีเคยกู้นะถ้าสมศรีมันเคยกู้สมศรีจะอู้เลยนี่สมศรีเคยกู้มาแล้วสมศรีเคยยากมาแล้วไงเป็นคนดีมาแล้วอย่างสมศรีบอกเพราะสมศรีเป็นคนดีมาแล้ว โดยเฉพาะเมียฝรั่งนี่นะเวลาไปเมืองไทยนี่โอ้ย ญาติพี่น้องคนอื่นอู้ถึงว่าอู้ เต่าดีหันหันมาเนาะ อืมอยากให้คนอื่นอิจฉา อืม อย่างไปบ้านเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ญาติพี่น้องเราไปก่อนละลูกก็รวยหน่อยมาว่าไปก่อนตามหันฝ่องอยู่ประเทศนอกลูกขิมตาย <laughs> เวลาลูกไปบ้านแล้วโอ้ยมีผัวฝรั่งเพียงว่าผัวฝรั่งจะรวยกว่าคนมันจะรวยทุกคนนะจะบอก <laughs> เป็นบางคนอันนี้ยกตัวอย่างเป็นบางคนเมียฝรั่งเป็นบางเมียไทยทุกคนบางคนนะใส่ท้องเต็มตัวหารู้ไหมกลับมานี่ทำงานใจนี่เป็น จะกินยังแต่ละที่คิดก่อน <laughs> แต่นะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะสมศรีจะเล่าให้ฟังจะไปว่ามันรวยนะมันจะรวยทุกคน <laughs> กลับมากินมาม่าทำงานใจนี่ต่อนี่เปิ่น ตอนไปเมืองไทยเจ๊ก็นั่นแหละ <laughs> นี่แหละสมศรีจะอู้ให้ฟัง จะไปคิดว่าเขารวยบางคนจะให้ ยิ่งคนมีเปลี่ยนหนักมาหันเปลี่ยนสื่ออันนั้นอันนี้อย่างสมศรีแต่ก่อนเหมือนกัน หันเปลี่ยนสื่อกระเป๋าหลุยกับใครมีกระเป๋าหลุย เป็นบางคนเนาะมันเกี่ยงกันนะอืม เมืองเอ่อว่าเมืองไทยว่าเมืองนอกถ้าคบเปิ้นนักเนาะอีนั่นมีอันนั่นกูใครมีอีนี่มีเนี่ยใครมี บางคนมันเป็นจะอั้นอืม แต่บางคนที่ทำงานกูจะเก็บเงินได้ก็เมืองไทยเตี่ยโอ้ อย่างสมศรีบอกอะยิ่งมีลูกหนักยิ่ง กูจะได้กลับบ้านเนาะ พ่อกัดตัวเครื่องบินมันแปลงไปกลับไหนจะลูกไหนจะเต้าโอ้ยอย่างกระแปง นะบางคนสมศรีว่าสมศรีเงินเดือนเจ็ดแปดหมื่นคนนักแฮมร่วงมันร่วงหรอก ไผพี่ว่ามันร่วงนะ เจ็ดแปดหมื่นเฮาพละมันมี คุณสามีถึงเปิ้นจะออกเฮ้อเฮาก็ต้องหันใจเปิ้นไม่ใช่ว่าตัวเองจะเก็ตอย่างเดียวนั่นมันคือคนเห็นแก่ตัว อย่างสมศรีก็สามีนะจ่ายเงินกระเป๋าเดียวกัน สิ้นมาสิ้นเดือนมาลุคุณสามีก็ต้องโอนให้ลุงเดชจ้ะก็ แต่ก่อนมีลุงเดชคนเดียวอ่ะมีบ้านสองหลังวันนี้เพิ่มมาหลังก็เป็นสามหลัง ก็เพิ่มมาแหมวันนี้สมศรีให้เงินเดือนปีสาวแหมสมศรีก็ต้องจ่วยเปิ้นไม่ใช่ว่าเฮ้อเปิ้นใจคนเดียวมันคนเห็นแก่ตัวคนจะเอี้ยเจ๊ก็ เฮาลงเรือลำเดียวกันแล้วเฮาก็ต้องช่วยกัน มันใช่ว่า เห็นแก่ตัวเอาแต่ของตัวเองมันได้เฮาต้องช่วยกัน ฝรั่งก็เมียคนไทยบางคนนะไปไปซื้อของกินนะเป็นแยกกันนะ สมศรีจะเล่าให้ฟังบางคนกับหูนะโอ้ยอยู่กับผัวฝรั่งดีจ้าอันอีใจนะ เมียฝรั่งบางคนมันต้องจ่วยกันออกกับบ้านกะเจ้าบ้านกะอย่างคนละเกิงละเกิงละเกิงกินเปิดก็ยังซื้อของไฟของมันเลยจะบอกเฮ้อ เป็นคิดเลยนะว่านั่นเธอซื้ออันนั้นซื้ออันนั้นเป็นแยกแยกกันเลย เปลี่ยนบางบ้านนะ มันจะแยกของไฟของมัน อันนี้สมศรีจะมาเล่าให้ฟังเนาะ อยู่ประเทศไหน มันก็มีเหมือนกันหมดทุกคนแหละ แล้วคนหูจะเก็บนะ อย่างมีปีคนหนึ่งเนี่ยเป็นเราสมศรีฟังแต่ก่อนไปไปหาเงินได้มันเป็นละอ่อนเนาะ พอก็จอยปีจอยน้องอย่างสมศรีนี่แหละแต่ก่อนสมศรีหาเงินได้สมศรีก็จอย แต่ก่อนเป็นสาวน้อยเนาะอืม หาเงินได้ง่ายอ่ะ ฝ่ายเดือดร้อนอย่างมาก็จอยมดจอยมดโดยที่ตัวเองคิดคิดแต่ว่าตัวเองนี่งามสมศรีเคยเล่าไปแล้วหลายเล่าในเมื่อแล้วเนาะบางคนก็อาจจะไม่หันคลิปนั้น คิดว่าตัวตัวเองนี่งามนี่นะเด่นจะได้กู้ตั้งหาเงินได้นี่นะ อย่างปีคนหนึ่งมันก็มาคอมเมนต์ให้สมศรีฟัง หาเงินได้กะไผเดือดร้อนมาจ่วยมดจ่วยมด พอบัดนี้ตัวเองหาเงินได้ละไปเปิงไผมันได้ละพอตัวเองหูจะเก็บ แต่ก่อนสมศรีก็เป็นคนคนนั้นเหมือนกันแต่พอดีสมศรีมา พอดี แต่ก่อนสมศรีก็คิดจะอันไง ว่าตัวเองนี่งามโอ้ยกูงาม กูหาเงินได้ไผอยากได้หยังไผอยากให้จ่วยหยังก็จ่วยหมดเนาะแต่บัดนี้ คนเฮาอายุมันเท่าแล้วโรยลาละหาเงินก็ได้ละเหนื่อยละชีวิตมันเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่อยากจะหาละหาไปก็มีหยังบางคนก็คิดจะเอียนเนาะอย่างสมศรีสมศรีก็คิดว่าสมศรีนี่ฟื้นตัวเร็ว สมศรีนี่ เร็วมากเลยเนาะเนาะสมศรีคิดว่าตัวเองนี่รู้สึกตัวเร็วอืมสมศรีเท่ามาตั้งวันละบังเอิญสมศรีก็มาเจอผัวคนนี้เนาะเปิ้นก็จ่วยเหลือ นั่นแหละ ถ้าเจอผัวคนนี้สมศรีก็มีอย่างสักอย่างเลย ไปหาเงินที่ไหนก็ได้อืม สมศรีก็ไปเปิงไผ่คมได้ แต่พอมีผัวคนนี้แหละเปิ้นก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่เฮ้อ อย่างสมศรีบอกอะนะบางคนถามสมศรีผัวให้เงินเดือนตัวใดสมศรีผัวไม่ได้ให้เงินเดือนตัวใดเพราะสมศรีกับผัวใจเงินกระเป๋าเดียวกัน อย่างสมศรีอยากได้อย่าง อืม บางทีคุณสามีเปิ้นก็คิดคนเดียวเปิ้นเปิ้นใครได้ตีใครได้นางใครนี่เปิ้นก็ไปซื้อไว้ แต่มื้อนี้เหรอ ใครได้อย่างคุณสามีก็ซื้อให้แต่ว่า อย่างสมศรีบอกอะ พ่อสมศรีอายุนักแล้วเนาะ เมืองไทยต้องมีให้ครบทุกอย่าง ถ้าผัวจะละ อืมเฮาเนี่ยมันละปนแต่แต่เพื่อเฮาหูว่าฝรั่งเนาะ อย่างสมศรีบอกผัวอะถ้ามันก้าวขาออกจากบ้านไปมันก็ไม่ใช่ของเฮาแล้ว ถ้าเกิดมันละเฮามา เมืองไทยมีอย่างสักอย่างจะไปดังเด ไปอยู่กับมีอย่างสักอย่าง มันก็ไม่ใจตีจะก่อนวันนี้เหรอผัวจะละ ไปเถอะมึงจะไปไหนก็ไปเถอะกูมีทุกอย่างแล้วในเมืองไทย <laughs> กูมีทุกอย่างแล้วเมืองไทยมึงจะละก็ละไปเถอะ <laughs> วันนี้นะ มันชนมึงแคร์แล้ววันนี้ แต่ก่อนมันแต่ก่อนมันเป็นสาวน้อยอยู่เนาะมันคิดอย่างหรอไปทางใดกะโอ้ หาเงินง่ายยังก็ง่ายบัดนี้ บัดนี้คิดกับบัดนี้บัดนี้ต้องเก็บยังช่วยหลานก็ช่วย ช่วยก็ต้องหูช่วยว่า เราต้องช่วยปริมาณต่อใด เพราะว่าตัวเองยังสุขสบายเตี่ยยังทำงานอยู่ ถ้าตัวเองสุขสบายแล้วโอเค สามารถที่จะช่วยได้เต็มที่ละอ่อนเขาก็ใหญ่กันหมดแล้วจ้ะก็ อืมเจ้าว่ามันช่วยนะช่วย ละอ่อนเขาก็ใหญ่กันหมดแล้วก็เลย คืออย่างสมศรีบอกกันแหละเราต้องช่วยในปริมาณ เจ็ดอย่างเหมือนแต่ก่อนบัดนี้เราทำงานเราเฒ่าแล้ว ต้องเก็บต้องหูจักว่า คนเฮามันโรยลาแล้วเนาะถ้าเฮามีตังเขาจะพอเฮาอะ <laughs> อย่างสมศรีบอกอะ <laughs> คนเฮานี่มันเลี้ยงได้แต่ตัวนะหัวใจนี่มันเลี้ยงได้นะโดยเฉพาะละอ่อนสมัยนี้มันเลี้ยงได้เลยนะสมศรีจะบอก <laughs> สมศรีก็ช่วยในส่วนที่สมศรีช่วยได้เนาะสมศรีบอกแหละ ขนหน้าแข้งมันร่วงหรอกแต่เฮาต้อง มันต้องมีปริมาณ ถ้าเกินผูกนี่ รถจนต้มนี่เหรอ เพจะมาฟอเฮาอะเขาจะมาฟอเฮาอะหลอน <laughs> เขาก็มาฟอเฮาเขาต้องเก็บไปส่วนของเฮา จะว่ามีอยู่เมืองนอกจะว่ามีตัวใดคือเปิดมดคนเมืองไทยเขาใจเต็มที่อ่ะมีตัวใดกูขอตัวใดมึงเฮ้อกูหมดไผก็จางที่อยู่เมืองนอกแหละคิดก่อนเถื่อนที่จะไม่เฮ้อแต่ก่อนทุกสีมันคิดนะทุกสีมีตัวใดทุกสีไฟโทรมาทุกสีเฮ้อหมดอ่ะเมื่อนี้ทุกสีคิดก่อนสองสามวันมัน คิดจนนอนรับไปพักเนี่ยจะบอกเฮ้อเพราะมันมีหลายเพราะมันมีหลายคนลำไปเออคิดคิดเอ๊ะกูจะเฮ้อมันดีจ้ากูจะเฮ้อมันดีจ้าแต่ก่อนนะถ้าลูกหลานเราไหนโทรมากิ้ง อีสมศรีโอนทันทีเลย ผมคิดอย่างสักอย่างมันได้คิดมันได้คิดหนักไหมนะ <laughs> คิดคิดไหนเอ๊ะเดือนแล้วกูเดือนแล้วก็จ่วยไปนะเดือนนี้มาขอให้มามันได้คิดก่อน <laughs> เดือนหลังจ่วยคนนั้นเอา น่ะ สมศรีนี่มันจะมีผีค่ำคนขำนะจะบอกเฮ้อ คนเฮามันจะมีหันยางมันจะมีผีค่ำคนขำนะกะยามมีเนี่ย กำลังจะมีกำลังจะมีกำลังจะเก็บเงินได้เนาะมีละ ความเดือดร้อนที่ไหนมันจะปุ่งเข้ามาหา <laughs> แต่นะจะปุ่งเข้ามาหาทันทีเลย ไผเป็นอย่างสมศรีพ่องกำลังจะเก็บสตางค์ได้อะไรมีความเดือดร้อนมาแหมแล้วอ่ะอีสมศรีจำเป็น แต่ก่อนนะบันนี้คิดก่อนบันนี้นอนคิด วันนั้นหลานโทรมานอนคิดสามวันมันก็จะเฮือ <laughs> จำเฮือมันก็จะอดตายนอนแต่ก่อนนี่มันคิด มันจะว่าสมศรีขี้เหนียวแล้วสมศรีอายุนักแล้วเดี๋ยวสมศรีบอกอายุนักแล้วเขาต้องคิด <laughs> เฮ้อก็ก็ต้องเฮ้อแบบ แต่ก่อนนี่ขอหมื่นเฮ้อหมื่นเลยนะวันนี้มันได้ วันนี้ขอห้าพันขอยืมห้าพันเฮ้อสามพัน <laughs> ต้องคิดก่อน ได้ เพราะว่าสมศรีอายุนักแล้ว สมศรีบอกอ่อนสมัยนี้ให้จะไปเปิ่งป้าเขามันยาก มันยาก โอ้คลิปนี้ก็อู้นักแล้วเดี๋ยวจะมาอู้ใหม่เด้อ มาอู้เผื่อให้คน หายคิดถึง <laughs> ไปมีคำถามอย่างพยายามกับสมศรีถามอย่างได้สมศรีจะมาอู้ให้ฟังนะ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้แหละพอสีผมสีนี้ก็งามมาละบ่ <laughs> สีผมใหม่ ไปสมสมคนเดียวไว้ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์สมศรีเจนเนอร์ขอบคุณเจ้า